สวัสดีค่ะทุกคนเราก็กลับมาอยู่กับช่อง Apoach อีกแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปออสเตรเลียกันตั้งแต่เช้าเราจะตื่นตีสี่ แล้วเมื่อกี้เรากับเฮียเพิ่งล้างจานเสร็จนะคะทุกคน และเราก็จะกำลังจะไปนอนกันแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
แล้วเมื่อกี้ก็โดนยุงกัดตุ่มใหญ่มาก Y'all so big guys นี่ป้าก็กำลังย้อนความหลังอยู่ ใช่ไหมป้า
Yeah.
นี่ ทุกคนดูแทททู มีตรงนี้ด้วย ไม่ค่อยเห็นอะไร นี่ จริงแล้วชื่อช่องไม่ใช่ Apoach นะทุกคนเราตั้งไว้ก่อนนะ ใครมีไอเดียดีๆ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ
อือหือ
เช่น Skibidi Toilet List อะไรเงี้ย แล้วก็เออ อันไหนไลค์เยอะสุดก็เอาอันนั้นแหละเนาะ เออ คนเราไม่รู้จะมีคนคอมเมนต์หรือเปล่า ไม่รู้จะมีใครดูคลิปนี้หรือเปล่าด้วยนะคะทุกคน
เบียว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 
ก็ เนาะ
เบียว
อันนี้
เรามารอดูพรุ่งนี้เช้ากันเถอะ
แต่ว่าอันนี้
อยากไปเที่ยวจังเลยทุกคน เฮียตื่นเต้นไหม
มาก
Rise and shine.
ไปออสเตรเลียกัน แต่งชุดกันเถอะ Oh my god, y'all look. เตรียมของก่อนไปค่ะทุกคน เย้ นี่ก็จะเป็นกระเป๋าของเรานะคะ นี่ เรามาแต่งองค์ทรงเครื่องกันเถอะ
ประมาณนี้
Katrina! Here comes the hurricane, bitch. Here comes the hurricane, bitch.
ที่โกนหนวดใช่ ไหม
Here comes the hurricane, bitch. Here comes the hurricane, bitch.
ยอมีกราหมูอยู่ด้านใน
ฉันเอาไปแล้ว เย่
Let's go
คลิปแล้ว
ใช่ใช่ Yes yes let's go let's go
Let's go.
คิดแต่ไม่ถึงเธอ โค้งโฆษณาก่อนจะถึง เอ เอ มีเทวดามาต้อนรับกันค่ะค่ะทุกคน นี่เทวดา ทุกคน เย้ ก็อันนี้เป็นออสเตรเลียเขี่ยต่อมลิ้น อี พี ที่หนึ่งนะคะทุกคน มาถึงสนามบินกันแล้ว เลิศ ทุกคนมาดู vlog อันนี้กันเถอะ
Treat me like white tees. Don't get me.
Self check in guys เท่มาก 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 เมื่อกี้สแกนหน้านะคะ เร็วมาก ในสแกนที่เครื่อง เร็ว จะได้ข้างในไม่ต้องต่อแถว บ่า
นะ
เย้
อ๋อ
วิดีโอ
อ๋อเป็นวิดีโอของป้าใช่ไหม
รอเด็กน้อย จะไปดูจิงโจ้นะคะ
ใครจะซื้อแล้วมันตอนเจ็ดพันเวอร์วัง
เวอร์ตัดไป
แล้วเธออยู่ไหน
ลูกกลาหมูกาย
ใช่ไหม
เรากำลังจะไปเช็คอินแล้วนะคะ เย้ เย้ เมื่อกี้เจอน้องละลินแล้ว น่ารักมากเลย เย้ ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้อาจจะไม่ให้ถ่ายทุกคน เราน่าจะตัดไปตอน
ไม่อยากออกกล้อง
We made it guys ไม่อยากออกกล้องออกไป อยู่กับแม่สองคนละกัน อันนี้ iconic
อันนี้แม่นะคะ
ยักษ์
ไม่ใช่พี่สาว
อันนี้อันนี้แม่นะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ เราจะเข้ากุชชี่กันนะคะ เราจะเข้าหลุยส์วิตตองว้าวเราถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน
ก็เจิ้นไง
เราจะนอนตรงนี้นะคะวันนี้
เที่ยวแล้วเหรอ
<laughs>
เจนจอกท่องเที่ยวแล้วเหรอนี่
ใช่แล้ว ใช่แล้วมันจะไปอันนี้
คุณกำลังจะไปทวีปอะไรนะ
iconic ออสเตรเลียไม่ใช่ทวีปเหรอ
ออสเตรเลีย มันคือทวีปไม่ใช่
จริงเหรอจำไม่ได้นะ ไปกัน
ถ้าจำไม่ผิดนะฉันว่าใช่
อ๋อ นี่ ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน I'm walking so fast guys McDonald's guys เอออยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลย มันหอมมาก
ซิงค์เบเนฟิต
ทุกคนเข้ามาแล้วทุกคน เย้ ต้องมีเย่ เออต้องมีเย้นะคะ เรานั่งชั้น first class ไม่ใช่ไม่ใช่ เรานั่งชั้น economy นะคะ ชั้นประหยัดประหยัดนี่มาแล้วสองหนุ่ม ไปไปไป insert คลิป insert คลิป หืม พี่โจรู้สึกก่อน นี่มาแล้วทุกคน มีจอด้วยนะ มีจอด้วย ซองอาหารเช้า
หวังว่าทุกท่านจะรับความสุขสบายตลอดเดินทางในเที่ยวบินนี้ครับ ขอบคุณครับ Good morning, dear passenger.
ว่าเมฆเยอะ
My name is Pon Krit on behalf of Thai Airways and all the crew.
เราจะเล่น roller coaster กัน นะทุกคน
I like to warm welcome to you on Thai Airbus A three fifty direct flight T G
น่าจะสั่นเยอะเลยเมื่อกี้แบบ ยิ่งกว่าแผ่นดิน
four six one to Melbourne.
ไหว
Melbourne Airport to be a quarter to nine P M Melbourne local time, which is uh, fifty minutes ahead of your time.
เริ่มแล้วเริ่ม แล้ว
Uh, weather all good, uh, forecasted uh, morning clouds, cloudy sky, and especially we will pass into cloudy area in the seatbelt at all time, especially
เริ่มเริ่ม กินไปเยอะมาก
the seatbelt, the seatbelt sign has been turned off.
อิ่มเลย
Uh, sorry, especially the, the seatbelt sign has been turned on.
เริ่มสั่นละ
And I do comfortable and enjoy the flight.
เมฆเยอะเมฆเยอะ
Sit back, relax. Thank you.
ทุกคน เมื่อกี้ป๊าบอกว่าในห้องน้ำมีแปรงฟันกับยาสีฟันหรูนี่ โอ้ my god มีจริงด้วย ก็ เล็กอยู่มีที่จับอ่ะ ก็มีชักโครกไม่ปวดเท่าไหร่ ทิชชู่ก็มี โคโลนนี่เมื่อกี้ฉีดไปตรงนี้ไปแล้ว ก็สบู่โอ้โหแล้วก็น้ำ น้ำอุ่นมาก ก็ทิชชู่ โอ้โอ้โอ้ทุกคนสั่นมากอุ้ยมีที่ที่ครอบชักโครกด้วย แบบว่าเด็ดมาก เฮ้ยกลับไปที่นั่งกันเถอะทุกคนนะ ดีกว่า ทุกคนเขาบริการดีเกิน กำลังดู Joker Musical นะคะ เมื่อกี้แอบเห็ เห็นว่าเหมือนเขาน่าจะมีกล้วยแต่ว่าไม่ทันมองดีๆ ก็เลยเมื่อกี้พ่อถามให้เขาก็เลยเอามาให้ แล้วก็เขาให้น้ำมาด้วยอ่ะดูดิหรูสุดอะไรสุด refreshing รักสายการบินไทยนะคะ จุ๊บจุ๊บ Lady Gaga. อาหารมื้อที่สองจึ๊บว้ายน่ากิน นี่ก็น่าจะมีของหวานมูช็อกโกแลตปะเนี่ยแล้วก็ขนมปังสลัด เอ่อ ดูของป๊าสิ เป็นกะเพราใช่ไหม ว้าว
แซ่บ
อร่อยไหม
แซ่บ แซ่บ
นี่นี่แซ่บแซ่บใกล้จะลงเครื่องแล้วนะคะทุกคน อีกไม่กี่นาทีเท่านั้น เอาให้ไปแล้วก็ไม่เอาขนมเข้าประเทศเลย นี่ เรา land แล้วนะคะทุกคนเก็บเลยจ้า And I'm back like a Barbie. เราถึงออสเตรเลียนะคะทุกคน Yes คนกำลังต่อแถวออกกันอยู่นะคะ เย้ ไปกันไปกัน คนห้องน้ำหรูมากห้องน้ำไม่รู้ว่าข้างนอกถ่ายได้ไหมนะ We have arrived, guys. Melbourne ถึงแล้วเย้ ทุกคนเรามันจะมาเขี่ยต่อมลิ้นกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมข้อตกลงนะคะ ก็คือถ้าจบซีรีส์นี้แล้วถึง ห้าสิบ ซับ เราจะกินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก ใช่ไหม
ฉันไม่ออกกล้อง
ใช่ ทุกคนอย่าลืมกดซับด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้จะสนุกมาก ๆ เพราะเราจะไปเที่ยวในเมลเบิร์นกัน รอดู ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไป hotel กันนะคะ เป็น hotel Melbourne Oak อะไรสักอย่าง แล้วก็จะไปพักผ่อนนะคะ คนตอนนี้ค่อนข้างเย็นเลยนะคะ อยู่ข้างนอก หารถอยู่หารถ ยังไม่ออกฮะเมลเบิร์นเมลเบิร์นเจอรถแล้ว
นะ
ขึ้นรถมาแล้วนะคะทุกคน
คอกระเป๋า
ขึ้นรถมาแล้วแล้วรถคันนี้เนี่ยตามมา
เนี่ยต้องคาดเข็มขัดบ้างเนาะ แล้วคาดเข็ม
พี่มันคือหาดใหญ่นี้หาดใหญ่นี้
เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยก เตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับ
บอก
ถึงโรงแรมแล้วค่ะทุกคน เย้ โรงแรม โรงแรม โอ๊กเมลเบิร์นนะคะ ดูบรรยากาศ ทุกคนเราอยู่ชั้นยี่สิบ เย้ ยี่สิบ
ของเขาเยอะ
คนหรูมากค่ะ
เรื่องห้องใหญ่มาก
หิวอ่ะ
เฮ้ย ห้องใหญ่ ก็นี่ทัวร์ห้องนะคะ ก็คือเปิดมา ก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลย มีซิงค์
ไม่เห็นมีอะไรเลยเฮียบอกมี
นี่ รู้หน่อย
คอมพิวเมนต์อะไรเปิดไม่มีอะไรเลย
ว้าว แล้วก็มี body wash moisturizer แล้วก็มีอ่างทุกคน แล้วมีอะไรตั้งเยอะแยะไม่รู้ตรงนี้ แล้วก็อุ้ยมีที่แขวน แล้วก็ตรงนี้เลย โถส้วม ต่อกันเลยนะคะทุกคน ต่อด้วย
โอ้โหทำรีวิว
เดินเข้ามานะคะ
รีวิว
เลี้ยวขวาทางนี้ ก็จะเจอ the master bedroom
Oh my god.
ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็จะอยู่ที่นี่สี่คืนเลย ยาวๆ เดินออกมานะคะ ก็จะเจอเป็นห้องรับแขก
เปิดเอาไว้
มีโต๊ะตรงนี้อันนึง
สามสองสี่
มีกระจก อืม มีห้องครัวด้วย
นี่
แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว
เมียหิวแล้วใช่ไหม
กินข้าว เดินมาทางนี้ก็จะเจอโซฟานะคะ ก็เป็น living room และห้องสุดท้ายห้องนอนของฉันและเฮีย มีตู้เสื้อผ้าด้วย แล้วก็เตียงตรงนี้เล็กๆ ขนาดกำลังดี ก็เท่านี้ห้อง โอ้เย็นมาก เย็นมาก ตอนนี้เย็นมากเลยนะคะทุกคน น่าจะสิบสี่องศา เย็นมาก นี่ ว้าวเย็นเย็นเราอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะคะ มีนี่แต่ต้องรีบซื้อเพราะว่าเดี๋ยวจะปิด
บาร์บีคิว รีบซื้อจะปิด
ไปหาของกินกันเถอะ ได้มาแล้วทุกคน salt and vinegar Feastable เจ็ดสิบเก้า บาทค่ะทุกคน เราเจอ seagull ด้วยเหมือนใน YouTube Short เลยอะ <laughs> ตลกนะ เราเจอแต่นกพิราบ ก็จบไปกับ อี พี หนึ่งออสเตรเลียเขี่ยต่อมลิ้นแล้วนะคะทุกคน เย้ ตอนนี้ก็จะไปนอนแล้วนะคะ เจอกันพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
Treat me like white tees. Don't get me.